อันนี้คือข้าวปุ้นฮ้อน
ปุ้นน้ำฮ้อน ข้าวปุ้นฮ้อน
อ๋อ นี่บ่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้บ่ของเธอกินได้นี่
เฮ็ดเองกินเอง
เดี๋ยวปรับน้ำก่อน
เออ โอ้อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
สั่น
<laughs> ดูนะ
ใช้แรงมาก
ผู้ใดอยากลองบีบเส้นมาลองบีบได้โอ้ยบีบจนหนาเขียวคุณนะว่าแต่มันสิบีบง่าย
<laughs> อ๋อ นี่บ่เขาตำเองอีหลีบ่นี่
อันนี้ตำน้ำพริกเองค่ะ อุ้ยถ้าตำก็คือสิแซ่บอยู่ดอก
เออ <laughs>
ตักใส่จังสีได้บ่เอื้อย
ตักเลยค่ะ
โอ้เคล็ดลับความอร่อยมันอยู่หม่องนี้แหละเคล็ดลับความแซ่บความนัวใส่หลายนัวหลาย
<laughs>
นี่
โอ้ย อันนี้คือ
ข้าวปุ้นฮ้อน
ข้าวปุ้นฮ้อนนะครับ อยู่ที่เชียงคาน
อยู่เชียงคาน ผู้ใดเคยกินแน่เมนมาเลย หรือผู้ใดแบบอยากกินเมนมาเลยจ้า
เออ มีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อย โอ้โฮ <chuckles> มาคักอันดูดๆจกๆนี่ ชอบความที่แบบเราต้องตำเอง อืม
มากินข้าวปุ้นฮ้อนจ้า อยู่ที่เชียงคานนะคะ
นี่ข้าวปุ้นฮ้อน
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ข้าวปุ้นฮ้อนป่ะจ้า
มีค่ะรอแป๊บนึงนะ
โอ้มีฮอดแมว <chuckles> แมวส้ม
นี่หอนไหม เลี้ยงแมวจ้า
แมวส้ม อ๋อ นี่บ่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้บ่ อันนี้คือขนมจีนเส้นสดนะครับ
อันนี้
เขาเอิ้นหยังเกาะ
ข้าวปุ้นร้อน
อ๋อข้าวปุ้นร้อน
แป้งสดค่ะข้าวปุ้นฮ้อน
เขาเรียก ข้าวปุ้นร้อนแป้งสดอ๋อ นี่ๆเขาจะทำอย่างงี้ โอ้ นี่ อ๋อ นี่บ่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้บ่ มีใครเคยเห็นวิธีการทำบ้างครับ คอมเมนต์หน่อย เออ เป็นอาหารแบบเชียงคานบ่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
บีบสดๆเลยป่ะจ้ะ
บีบสดๆจ้า
นี่ๆๆโอ้ โอ้ ออกเป็นเส้นแบบนี้เลยอะเออ
เป็นตะกินนี่เส้นสดๆนี่ละแซ่บ
ร้านบ้านๆเราเลยนี่อ๋อนี่ๆ
ร้านบ้านๆเฮาเลย
อ๋อ มันจะลอยแบบนี้
สุกแล้วก็จะลอย
อ๋อ ถ้าสุกมันสิลอยขึ้น
แล้วเราก็ตากไปล้างน้ำ
อ๋อ แล้วก็ตักขึ้นมานะครับ ล้างน้ำ ล้างสองน้ำนะครับนี่ เออ
หนูลองบีบเนี่ยเดี๋ยว
<laughs>
ได้จ้ะแต่ว่าต้องใช้แรงนะ
ล้างมือก่อน
เออ กะซั้นเอาถ้วยของเธอกินเด้อ <laughs> เออ
เออหนูจะบีบถ้วยที่หนูกินเด้อบีบซื่อๆบอก
ใส่ๆเฮ็ดจั่งใดแหน่
เดี๋ยวนะ จับไว้จับสองข้าง
จับไว้
อา
แล้วก็เอานิ้วโป้งกดตรงนี้
กดแรงๆ กดให้ต่อเนื่อง
ค่ะ เดี๋ยวนะ
<chuckles> ดาวของเธอ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ดูน้ำก่อนนะ
ของเธอกินได้นี่ <laughs>
เฮ็ดเองกินเอง
เดี๋ยวปรับน้ำก่อน
เออ เดี๋ยวถามเบิ่งข้างในเด้อ
มาลองเฮ็ดขนมจีนเส้นสด
เอาไว้ตรงกลางกลางเลยจ้ะ
บีบได้บ่จ๊ะ
เอาลงต่ำๆหน่อยไว้ตรงกลางๆ
เออ
แล้วก็
กดเลย
บีบลงไปเลย
โอ้ อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
สั่น
<laughs> ดูนะ <laughs> อย่าหยุดอย่าหยุด
ใช้แรงมาก
<laughs> โอ้
ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหม
เหมือน เออ เหมือนง่ายนะ
ใช้แรงมาก
มันใส่แห้งอีหลีเด้อพวกนึงนี่
<chuckles>
บีบจนหนาเขียวเบิดนะ
เออ
บีบขนมจีนหนาเขียวเลย
<chuckles>
มันก็เฮ็ดง่ายเนาะบัดว่าบีบเองนะบีบยากเติบอยู่ดิ
อืม นี่ เฮ้ย
บีบซื่อๆ
<laughs>
<laughs> เพิ่นหมักไว้เฮาบีบซื่อๆ
ฝีมือก็ว่าฝีมือ
<laughs> เฮ็ดเองกับมือเลยพอบีบกับมือนี่ถ้วยเฮา
เออ <chuckles>
หมายไว้พร้อม
เอ
พูดนั่นงามบ่ซั่นนี่
๊ โอ้
ฝีมือบอกแล้ว
โอ้เส้นมันนุ่มๆ
เส้นน้อยๆนุ่มๆอุ้ยแบบนี้ล่ะแซ่บฝีมือเฮา
เส้นเขาเรียกนะเขาเอิ้นหยังนะ
บีบเองกินเอง
ข้าวปุ้นฮ้อน
ตำค่ะไปตำน้ำพริกเอง
ข้าวปุ้นฮ้อน อ๋อให้ตำน้ำพริกเอง
อ๋อ <laughs>
ฮ้อนเชียงคาน
บอกแล้วฝีมือเองฝีมือเจ้าของเอง
เออ <chuckles>
ชอบรสไหนปรุงเองเลยค่ะ
อ๋อ นี่บ่เขาตำเองอีหลีบ่นี่ แม่นบ่เอื้อย
เอ้าตำเองเลยบ่จ้ะ
เพิ่นให้ตำเองบ่ เอ้า <laughs>
ใส่หยังแน่จ้ะ
ใส่พริกใส่กระเทียม
ใส่
อ๋อ เฮ้ย
เฮาก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นกับคนตำแล้ว
<laughs> ขอสูตรได้บ่
เฮาก็ตำมั่วคือกัน
<laughs> ดาวผ่านบ่ล่ะ
บ่ฮู้
ตำบักหุ่งดู๋อยู่ดอกเธอน่ะ
มันคือตำบักหุ่งบ่หือเขาใส่พริกหลายบ่ล่ะ
คือสิรอดอยู่ เพิ่งเคยเห็นนะ เออ
ให้บีบเส้นเอง
อยู่บ้านเราบ่แม่นจั่งซี้เดะ
ผู้ใดอยากลองบีบเส้นมาลองบีบเด้อโอ๊ยบีบจนหน้าเขียวพุ่นน่ะว่าแต่มันสิบีบง่าย
<chuckles> อันนี้คือ
อันนี้ตำน้ำพริกเองค่ะอุ้ยถ้าตำก็คือสิแซ่บอยู่ดอกพริกละเอียดอยู่อ๋ออันนี้ก็ใส่แต่ผงชูรสซื่อๆบ่อ๋อ
เออ <laughs> อ๋อ อ๋อ อย่าลืมใส่จาน <laughs> ใส่ทุกอย่างอย่าลืมใส่จาน
อ๋อใส่ทุกอย่างอย่าลืมใส่จาน
<chuckles>
เป็นจั่งใดเนาะ
มันคือแห้งๆแท้ล่ะ
มันเหี่ย เพิ่นบอกว่าตักออกแล้วก็มาปรุงข้างนอก
อ๋อ นี่
อันฝีมือล้วนๆเลยนะคะนี่
มีใครเคยกินบ้างเนี่ย ต้องมาตำเองเลยนะเฮ้ย
เออ
ดีอะ
ตำแจ่วเองจ้ะ
ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลย
เออ
เออ
ใครเคยกินบ้างคะ
<chuckles>
ข้าวปุ้นน้ำฮ้อนน้ำฮ้อนข้าวปุ้นแม่นบ่ข้าวปุ้นฮ้อน
ข้าวปุ้นฮ้อน ข้าวปุ้นน้ำร้อน <chuckles>
นี่ตำคือตำบักหุ่งนี่ล่ะแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไป
แล้วก็ใส่ผงชูรส ก็คือมีพริก กระเทียม ผงชูรส
ผงชูรสของนัวมันอยู่หม้องนี้ตัวใส่หลายนัวหลายใส่น้อยนัวน้อย <laughs>
<laughs>
นี่เฮาว่าขึ้นอยู่เฮาตำแล้วล่ะ
<laughs>
ตำแจ่ว
แซ่บบ่แซ่บบ่ได้อยู่นำแม่ค้าแล้วตอนนี้
อยู่นำเฮาตำ
<laughs>
แม่นบ่เอื้อยตำพริกกับกระเทียมแล้วใส่ผงชูรสแม่นบ่จ้ะ
อ๋อ น้ำปลา น้ำตาลเอามาปรุงตอนท้าย
ตำบักพริกกับกระเทียมก่อนแล้วก็มาปรุงข้างนอกแซ่บแท้เบิ่งแต่แม่ค้าเอ้ยเบิ่งแต่คนตำก็แซ่บแล้ว
<laughs> นี่ มีใครเคยกินแบบนี้บ้าง คอมเมนต์หน่อย
แล้วก็ใส่น้ำ
เออ แล้วก็ใส่
ใส่หลายเข้มหลายใส่น้อยเข้มน้อย
<laughs>
แต่น้ำปลานี้ไม่เค็มค่ะ
อ๋อน้ำปลานี้
น้ำปลา
อ๋อ
ไม่เค็ม
ยี่ห้อนี้ไม่เค็ม
อา
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป
น้ำตาลน้ำตาล ใส่หลายแท้น้ำตาล <chuckles>
ถ้าอยากนัวก็น้ำปลาร้า
พอ อ๋อพอดี ๆ เออ
มีน้ำปลาร้าบ่จ๊ะ
น้ำปลาร้าทางนี้ค่ะ
อ๋อ
เดินมาใส่ปลาร้าทางนู้นเลยค่ะ
<laughs>
ตักใส่จังสิได้บ่เอื้อย
ตักเลยค่ะ
โอ้เคล็ดลับความอร่อยมันอยู่หม่องนี้ล่ะเคล็ดลับความแซ่บความนัวใส่หลายนัวหลาย
<chuckles> <chuckles>
พอบ่จ๊ะเอื้อย
คือหลายเกินบ่นี่ <chuckles>
จ้ะเอาชิมดูก่อนแล้วค่อยมา
ชิมก่อน
อันนี้ตำหยังก่อนนี่ตำ
เติม เกลือจ้ะ
โอ้โหของหนูมีตำดองแดงน้ำเด้อ
เออ <chuckles>
ซิมมังกรฝีมือเฮา ถ้าคือมีแต่เข้มแถบมันใส่ปลาแดกหลาย
<laughs> ใส่ปลาแดกหลายโพด
ใส่น้ำตาลนะ
<laughs>
มันบ่แม่นกับคนที่อันนี้ร้านเขาดอกค่ะมันขึ้นอยู่กับเฮาเฮ็ดแจ่ว
<laughs>
เฮ็ดแจ่วว่าฝีมือเฮาสิเป็นจั่งใดเด้อบัดเทื่อนี้ดูฝีมือค่ะ
<chuckles>
นี่ใส่น้ำปลาร้าใส่พริกกระเทียมแล้วก็ ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานะคะซิมมันก่อนจ้ะ ได้อยู่วิธีกินนะคะเราจะใส่น้ำพริกที่เราตำ ใส่ลงไปในนี้เลยแม่นบ่จ้ะเอื้อย
อ๋อ
ราดเข้าไปเลย นี่ แล้วก็บีบมะนาวใส่หน่อยๆ
อันนี้คือ
ปุ้นน้ำหอม
ข้าวปุ้นฮ้อน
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 ของดีเมืองเชียงคาน
มีใครเคยกินบ้างข้าวปุ้นฮ้อน
นี่ใส่มือกินจั่งซี้เลยนี่
บ่ใส่ผักบ่
ใส่ผักมา
นี่เขามีผักนำ <chuckles> ตอนนี้ <chuckles> มือเละแล้ว <chuckles>
มือเละแล้วจั่งซี้ล่ะกินจั่งซี้ล่ะมันแซ่บนี่ใส่ผักนำ
เออ อื้อฮือ ถูกใจสายจก
สุขใจสายจกเช่นเราค่ะอุ๊ยเขาเส้นข้าวปุ้นเขาแบบเส้นน้อยๆเป็นตากินแรงจ้ะให้ดู
ไหนยกขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง
นี่
โอ้ย อันนี้คือ
ข้าวปุ้นฮ้อน
ข้าวปุ้นฮ้อนนะครับ อยู่ที่เชียงคาน
อยู่เชียงคานผู้ใดเคยกินแหน่เม้นมาเลยหรือผู้ใดแบบอยากกินเม้นมาเลยจ้า
เออ มีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อย
นี่เราสิใส่มือกินจั่งซี้มันจั่งแซ่บ
ข้าวปุ้นฮ้อนข้าวปุ้นฮ้อน อื้อฮือ อุ๊ย ไก่มาแล้ว
เฮ้ยแซ่บแซ่บอีหลี
เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยลุง
เราเห็นเขากินเราก็อยากกินนำล่ะ
เส้นข้าวปุ้นมันฮ้อน
<chuckles> เออ <chuckles>
แซ่บ
โอ้โฮ <chuckles> เป็นจั่งใด
ข้าวปุ้นเขาแซ่บแรงลุงมันเส้นน้อยๆแล้วมันดูดลงคอปึ๊บ <laughs>
<chuckles>
บวกกับน้ำอันนี้
นี่
แซ่บแรง ใส่หลายแซ่บหลาย ถูกใจแรง
ตอนแรกใส่มามีแต่น้ำปลาแดก
มีแต่น้ำปลาแดกพี่เพิ่นตื่น
<chuckles> ปีนี้ตื่นมา
คือบ่มีคนปรุงจั่งซี้เพิ่นว่า
<chuckles> เป็นอาหารแบบ
บีบเซ็ตบีบสด
เออบีบเสร็จ <chuckles> บีบสดๆเลย
ข้าวปุ้นบีบสดจ้า
เออ
ไผมาเชียงคานต้องมาลองด้วยจ้ะนี่ให้ดู
อันนี้ชื่อร้านหยังก่อ
แซ่บละ
ฮะ นาล่า อ๋อ ข้าวปุ้นฮ้อนนาล่านะครับอยู่ที่เชียงคาน
อืม ฉันบอกเลยว่าแซ่บ
เออ
เฮ้ยเขาแซ่บอีหลีลุง
<laughs> มาคักอันดูดๆจกๆนี่
อืม
<laughs> อันยังเปื้อนๆนี่มากคัก
แซ่บ
เออนี่เขาโอ้เขาจะเอาผักไปลวกมีผักอะไรบ้าง
กินกับผัก ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักกะหล่ำ
มี กะหล่ำมี
ถั่ว
อะไรเนี่ยถั่ว
อืม
อันนี้ผักอีหยังนี่ ผักกันจร
ผักกันจอง
กันจอง
แต่กินกับผักมันก็แซ่บเนาะ
เออ
ชอบมากเลยค่ะถ้าจก
มักอันเนี้
มักอันจก
ยย่ามไปตักไอ้ไปตำเองไหม
เออ
อืม <laughs>
อืมครับอืม
ก็ลองกินกับไก่เลยอันนี้
อันนี้ไก่ไม้ละ10 บาท ให้ดู
อืม
ไม่ปีกพร้อม บินได้ <laughs> กินเอาบินได้
<laughs> ข้าวปุ้นฮ้อน
กินข้าวปุ้นฮ้อนแล้วก็ไก่ อุ้ยกินใส่มือนี่แซ่บแซ่บ โอ้ยจกเต็มที่เลยจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวลองกินกับไก่ดูจะเป็นไง
แซ่บ
<laughs>
ไก่เพิ่นก็แซ่บแซ่บมักดีคักเลย
แมงวันเธอเริ่มมาน้ำอันนี้ ปลาแดกเธอ <laughs> โอ้ อื้อหือ <laughs>
แซ่บ แซ่บแฮง
มากบ่เมนูนี่
มัก มัก มักหลาย ให้ 10
เฮ้ยอันนี้คือ น้ำแจ่วนะครับ
ฝีมือดาวเอง <laughs> ใช่
เราต้องตำเองนะ ชอบความที่แบบเราต้องตำเองเดี๋ยวผมจะตักมาใส่นี้ อื้อหือนี่แล้วก็ราด อื้อหือดู โอ้ เฮ้ย ข้าวปุ้นฮ้อนเนี่ยหรือว่ากินซั่วเนี่ยพวกนี้มันต้องใช้มือกินนะ มันถึงจะได้อรรถรส คือผมชอบนะ มันรู้สึกเป็นตัวเองดี <laughs> พูดแล้วก็หยุมเลย
หยุม
<laughs> อื้อหือ มือผมมันจะเละๆหน่อยนะ โอ้โหดู ดาวเอาสิลองกินมึงเด้อ อย่าเผลอมือไปขยี้ตานะตอน <laughs> น้ำตาแตกเลยนะ โอ้ยดาวดูดิ อืม
แซ่บบอกแล้วแซ่บ
อืม อร่อยอ่ะ ให้ดูร้าน นี่ เป็นร้านบ้านๆนะครับ ข้าวปุ้นฮ้อน นาล่า เออ นี่ อยู่ในเมืองเชียงคานเลย ได้อีหยังมา
อิ่มแฮะ
<chuckles> ซื้อเมื่ออีก
ซื้อขนมเมื่อห่อเมื่อเฮือนพร้อม
เออ <laughs>
อิ่มแฮงแซ่บหลายค่ะร้านนี้แนะนำเลยแซ่บแฮง
<chuckles> <chuckles>